ญาติจิบชาก่อนเสียงไม่ค่อยมีนะเสียงแหบไปเลย นี่ ดื่มทุกวัน ดื่มทุกเวลาที่แบบ อยากจะ มีความรู้สึกว่าอยากจะให้แบบ ร่างกายกระชุ่มกระชวยเนาะพี่จอยก็จะชงชากินพี่จอยนี่แพ้คีโมน้อยมากน้อยมากจริงๆบอกเลยว่าน้อยมากค่ะ วันนี้นะพี่จอยก็อยากจะมา บอกให้กับใครที่ กำลังจะ ไปทำคีโม แล้วนึกกลัวเนาะ พี่จอยบอกเลยว่าคีโมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดเมื่อก่อนนี้ ตัวพี่จอยเองก็คิดว่า คีโมมันน่ากลัวเพราะเราเห็นแม่10 ปีที่แล้วเนี่ย แม่ไปรับคีโมมาคือแบบสภาพ แย่มาก แต่ว่าพี่จอย วันแรกมีอาการปวดวันที่2ก็ได้ยา จากคุณหมอก็อาการปวดก็หายไป วันที่3เริ่มมี อาเจียนเล็กน้อยตอนเช้าเวียนหัวเล็กน้อยตอนเช้า วันที่3วันที่4วันที่5ค่ะก็หยุดเลย จะอาเจียนตอนเช้าอย่างเดียวค่ะ พี่เราก็กินอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายการ รับประทานอาหารเราไม่ต้องไปอุ๊ยอันนี้ก็กินไม่ได้เนื้อหมูเนื้อไก่นี่ไม่ต้องกินนะใครเป็นมะเร็งไม่ตอนเข้าคีโมนี่คุณหมอไม่ได้ห้ามนะเราต้องกินให้ได้ เต็มที่ที่เราสามารถจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เนาะขออนุญาตโฆษณาสินค้าหน่อยนะสินค้าที่แบบพี่จอยใช้ดูแลสุขภาพมาตั้งแต่ น่าจะประมาณพฤษภาเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วพี่จอย ใช้ สองกล่องนี้ดูแลสุขภาพนะคะ ก็จะใครอยากจะทดลอง สมุนไพรเป็นทางเลือก ดูแลสุขภาพตัวเองพี่จอยแนะนำนะ แนะนำเลยเนี่ยเพราะว่าพี่จอยกินและพี่จอยเห็นผล พี่จอยเป็นมะเร็ง ที่รู้คือปลายปี59เพราะว่าคำไปเจอก้อนพี่จอยก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ผ่าตัดเอาผลชิ้นเนื้อไปตรวจ พบเชื้อแต่ยังไม่ขยายก็ไปหาคุณหมอประมาณ 3-4 ครั้งจนถึงเวลาที่คุณหมอนัดผ่า ประมาณวันที่22มกราปี60 เนาะ ไปแล้วคุณหมอไม่อยู่พี่จอยก็เลย ไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิ ไม่ไปหาหมออีกเลยแล้ว ก็ กินยาสมุนไพรกับหลวงตามาก็ดีขึ้นจน นู่นนั่นนี่ว่าตัวเองดีแล้วก็ ปล่อยเลยทำเลยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะ ไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือกินดื่มนอนดึกนอนประมาณตี 3ตี 2ตี 1ทุกวันว่าทำไมพี่จอยถึง มั่นใจว่า2กล่องนี้ ช่วยพี่จอยได้มากมายขนาดนี้แต่พฤษภา ปี61เนาะ61ใช่ไหม เดี๋ยวนะ62หรือเปล่าจำไม่ได้เนี่ยเอาละ ก็ประมาณปีกว่าแล้วเนาะ แล้วทีนี้ ปี3เดือนแล้วที่พี่จอย ใช้ ดูแลสุขภาพตัวเองมา แล้วทีนี้ จนมาเดือนกุมภา มันเริ่มมีอาการที่ปวดรุนแรงค่ามะเร็งอยู่ที่ 33.7 คุณหมอก็บอกว่า โอเคค่ามะเร็งไม่ได้เกินกว่า กำหนดเพราะกำหนดเขาจะอยู่ที่ประมาณ30 35ถึง37แตกยาวพี่จอยก็ไม่ได้กลัว พี่จอยก็ยัง มั่นใจในสิ่งที่มัน เกิดขึ้น เพราะว่าพี่จอยเลือกที่จะ ใช้ สมุนไพร ดูแลตัวเอง ก็คือนี่นะคะ